อ่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเฌอปรางจะมาพาแกะพัสดุนะคะ ไม่รู้เลยนะคะว่ามันเป็นของขวัญหรือพัสดุเฉยๆนะคะ แกะของขวัญกันเลยค่ะ มันต้องเป็นของขวัญใหญ่แน่ๆ
แล้วใครล่ะใครเราส่งมาให้อ่ะ
ไม่รู้อะไรค่ะ โอ้แล้วตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมีไหนดูไหนดู
นุ่มมากนึกว่าเป็น กุชชี่
เออไม่ใช่ อ่ะลองดึงออกมาค่ะ โอ้แล้วใครเป็นคนส่งมาให้
วันของขวัญ
ของขวัญ
อุ้ยดูหน้าตาดิ เดี๋ยวอ่านก่อนนะ
โอ้ย ไหนดู
I question a box
ว้า
อุ้ย
ไหนหันมาดูหันมาดูน้องสิโอ้น่ารักไหมคะ
น่ารักมาก
เอามาทางนี้ค่ะอ๋อจากไหนคะเนี่ย
I swim high and sweet tube
โอ้ไม่ใช่
ใครเป็นเจ้าของของขวัญชิ้นนี้ คอมเมนต์มาบอกน้องเฌอปรางได้เลยนะคะ
โอ้งั้นต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับข
ต้องขอขอบคุณนะคะ
องขวัญชิ้นนี
สำห้รับของขวัญชิ้นนี้
หันหน้าน้องมาหันหน้าน้องมาค่ะ
น้องอยากนั่งเท่าไหร่
เอายังนะ โอ้ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย